กราบสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกทุกคนและคุณผู้ชมทุกทุกท่านนะครับผมก็วันนี้นะครับเป็นวัน สุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับผมก็ส่งท้ายปีเก่ากันวันนี้นะครับก็หยุดแล้วนะครับสำหรับโชว์รูมของเซลล์ต้นนะหยุดแล้วก็เปิดทำการอีกทีก็จะเป็นเนี่ยวันที่สี่เลย นะครับเป็นวันที่สี่เลยนะแต่ว่า ผมก็ยังตอบคอมเมนต์อยู่นะครับที่หลายๆท่านคอมเมนต์มานะผมก็ตอบคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์เลยนะครับพยายามไล่ตอบให้นะครับเพราะว่าบางทีแบบว่ามันมาเยอะๆแล้วผมก็ต้องกดไล่นี่เพราะว่ามันซ้อนกันเยอะอะไรอย่างนี้นะแต่ก็จะพยายามตอบให้ทุกคอมเมนต์นะครับทุกข้อสงสัยนะครับนี่ก็ตอนนี้ก็เขาเรียกว่าอะไร มาเตรียมสถานที่ครับผม นี่ครับผมก็ตอนนี้นี่ มาตรงฝั่งนานะครับฝั่งนา เตรียมสถานที่กัน นะครับนี่ประมาณนี้นะครับ เล่นโฟกซอง <laughs> หลังจากที่ทำงานเคร่งเครียดกันมาทั้งปีนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่จะมารีแลกซ์กัน แต่ว่า โอ้ดูอันนี้ผมก็เพิ่งมาจากบุรีรัมย์สวัสดีครับ เมื่อคืนได้กินกับเขาไหมนี่ ใช่ แน่ นี่ประมาณนี้นะตั้งลำโพงเรียบร้อยแล้วก็ กำลังเตรียมของมา check sound กันนะครับผม เดี๋ยวกลางคืนจะถ่ายบรรยากาศแบบว่ารวมเพื่อนให้ดูกันอีกทีนึงนะครับผมก็ใครนะครับท่านไหนกินกันที่ไหนก็แชร์กันมานะครับเดี๋ยวผมจะไปแจมด้วยแต่ว่าผม ไม่ถือเหล้าไปนะผมไปกินฟรี อ่า <laughs> นะครับนี่ก็กลุ่มที่พี่มายชื่อกลุ่ม ฟาเก้ไอ้ที่ไม่ใช่ครับผมเฟกครับผมเฟก นะนี่ประมาณนี้เดี๋ยวถ่ายบรรยากาศตอน check sound ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับ ทุกท่านจากเมื่อกี้คนไม่มีตอนนี้มาละ กำลังจัดสถานที่กันอย่างวุ่นวาย จัดแล้วจัดอีกนะ คนมาใช่ไหม ผู้ผา ผู้ผา รีวิวอะไร ฮะ
นะ
อะไร
ไหนขอดูหน่อย
<laughs> นี่ นี่ก็ ไม่รู้ว่าทำอะไรบ้างเพราะว่าเมื่อวานผมอยู่บ้านที่บุรีรัมย์นะ ยังไม่ได้มานะครับ นี่ก็น่าจะเป็น กองฟางเอาไว้นั่ง แล้วก็ตอนคืนเนี่ยจะมีเนตรนารีหมู่ห้านะมา <laughs> หลอกกองไฟ
วิดีโอหรือว่า
วิดีโอ
เขียนบอกเขาขวดเปล่าอะไร
นี่นี่
เด็กเก็บขวดโซดา
นี่อันนี้หมาผมเดี๋ยวให้ดู ไว้ ท่านใดอยากมีตัวเมียโกลเด้นอยากได้สีดำมามาผสมได้นะฟรีนะฮะไม่คิดตังค์ ดูให้ความใหญ่ของมันกไว้ นี่หล่อไหม ตัวผู้ แล้วก็นี่ครับ ตอนคืนก็มี <laughs> กางเต็นท์กางเต็นท์
เขาย้ายกันไหนเออ
มีเต็นท์กี่หลังพี่
ที่มีอีกหลังนึงอยู่บ้านหลังใหญ่เลยแหละ เอามาอีกก็ล่ะ
ฮะ
เอามาอีกได้แต่ว่าตอนเก็บเลย
อืม นี่ ให้ดู ให้ดูบรรยากาศนี่ข้างหลังที่นะฮะก็เป็น ที่นา นะครับเป็นที่นาเป็นของพี่น้องกันทั้งหมดเลย นะครับไล่เรียงกันไปนี่มีถนนเข้าใครอยากซื้อที่ขาย นะฮะ ไร่ละ ไร่ละสี่ร้อยตารางวา <laughs> พูดเล่นไม่ได้ขายครับผม นี่ เป็นไงบรรยากาศแล้วลมแรงมากนะทุกคนไม่รู้ว่าจะนั่งกันได้ถึงขนาดไหนดูดิ ดูลมแต่ยังไงมันต้องอยู่ถึงเที่ยงคืนแล้วแต่ว่ามันจะทุลักทุเลตรงที่ว่าคือแบบลมแม่งแรงอะไรประมาณเนี้ยครับ นี่ เดี๋ยวตอนคืนมาเยอะกว่านี้นะเพราะว่าเมื่อคืนนี่กินกันยันเช้าบางคนก็ยังไม่ตื่น ซ้อมเมื่อคืนซ้อมคอ วันนี้เอาจริงนะฮะ นี่ก็ บรรยากาศประมาณนี้ก็ นู่น power mix อยู่ตรงนู้นเดี๋ยวต้องเทสเครื่องเสียงกันอีกโอ้แบบคือเอาจริงเอาจังมากอะเอาจริงเอาจังกันมากยิ่งกว่ายิ่งกว่าทำงานกันนี่นี่ถ้าทำงานนี่ตื่นสายกันเวลากินเหล้านี่ตื่นเช้ากันเลยนะ โอ้โห เป็นไงเตรียมพร้อม มาร่วมแจมได้นะครับอยู่พี่ไมค์ครับอยู่พี่ไมค์ คือทุกคนเขาช่วยกันแต่ผมแบบ กินแรงเขาไม่ทำอะไร <laughs> ผมกินแรงเขาไม่ทำอะไร ดู อันนี้ก็เหมือนตั้งเสาทำอะไรก็ไม่รู้ นี่ มาใครอยากท่านใดอยากมาเรียนเชิญเรียนเชิญ อันนี้ เขาไม่ย้ายไอ้นี่แล้วใช่ไหมพี่
แถบสีวงนั้นแถบเลย
อันนี้ทำอะไรเนี่ยเนี่ย
จากมัน
ผูกผ้าทำไมบิ๊กอันนั้นทำอะไรนั่น อ๋อ
จัดงานผากมาแล้ววะ สกลนคร
เรียก จ้างจ้างเด็กทรงเหล่าดาเดือมาวะ ที่ได้มีต้องขับรถออกไปไกลเนาะ
ขายเด็กเหรอ
ครับ
เด็กบิ๊กเหรอ
มีต้องไปหาเปิดห้องเปิดห้อง
นี่ดูเตรียมฟืนกันมาไหม <laughs> ใหญ่จริงๆอลังการ อลังการมาก โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมไปช่วยเขาก่อนนะครับผมเดี๋ยวก็ ยังไงจะมาถ่ายบรรยากาศความมันตอนคืนให้ดูอีกทีหนึ่งครับ